สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ สวัสดียามเย็นนะครับมืดค่ำนะครับผม เย็นวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ สวัสดียามเย็นยายอ้วน
จ้า
<laughs> เอาได้เมนูอย่างแรง
แกงหน่อไม้ครับจะป่นนี่กระปู
แกงหน่อไม้กับ ป่นกระปู คุณนายยายอ้วนอยู่ขั้วข้างบ้านไอ้ยายจอย
แม่ใจในไม่ขุด
เออ
แม่ใจต้องมีปู
แกงหน่อไม้เรียบร้อย
เออ
เออ
หน่อไม้แกงเรียบร้อยแล้ว
ยายอ้วนนั่งให้กำลังใจ <laughs> เอาท่านผู้ชมนะครับ มืดเร็วบ้านเฮานะครับจะพาไปบ้านเจลอตเตอรี่นะครับท่านผู้ชม จะพาไปรับชมจากนครพนม นะครับเพิ่นจะสรุปมาให้งวดวันที่หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับงวดที่ผ่านมานะครับเด่นตัวใดมาตัวนั้นเด้อท่านผู้ชมเด้อ วงกลมให้สามแปดนะครับมาสามแปดตรงๆนะครับ แม่หมูกระพึ่งมาท่านผู้ชม อ่าคือใส่สุดมาแต่ใส่แม่หมู
ให้เขา
ให้เขาเอ้าคือหัวตะเกียวคือจะได้กอดเขาเอ้กอดเขาแล้ว
ของพ่อเจ้ปู่เด้
ฮะ
ของพ่อเจ้ปู่ไหม
อ๋อของนาปู
เออ
เออเอาท่านผู้ชมแม่หมูมาแล้ว นะครับบรรยากาศยามค่ำบ้านเรานะครับอันนี้ลูกศิษย์ปูเสรีปูเสรีสกล วันที่ผ่านมาหนึ่งห้ามาแต่หนึ่ง นะครับ บรรยากาศยามเย็นนะครับช่วงนี้ค่ำเร็วท่านผู้ชมนะครับผม เจกับยูคั่วพุ่นละเจกิบเจเฮานะครับ เมื่อเช้าบอกให้เพื่อนถามจากนครพนมนะครับชุดสรุปอืม ไปฟังน้ำกันนะครับ ตาวินเอาตาวินมาอยู่ตัวเนี่ย
ค่ะเจลอตเตอรี่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ป้าแตงโม่ท่านผู้ชมบักโม่ใหญ่
แรกที่เก่านะคะ
แวะตลาดมื้อนี้ได้บักโม่ใหญ่
เจลอตเตอรี่เหมือนเดิมนะคะ
ค่ะ
มื่อนี้เจลอตเตอรี่ได้ยังกินแรกเลย
มื้อนี้สิเฮ็ดปลาราดพริกว่าซั่น
ได้อะไรกินคะ เอา
แต่วินเลยไปซื้อใบตั้งโอ้หยังเพิ่นล่ะนู่นนี่นั่น
โอ้
อืม
เบิ่งสุดเจท่านผู้ชมนี่สุดเจมันคือสุดยอดแต่มื้อนี้ไหม
ชุดลายงูเหลี่ยม
ชุดอ่าชุดลายงูเหลี่ยม
บ้านเราเราแต่ยังหัวแล้ว
เออ
เหลี่ยมดีนะเจเนาะ
อันนี้ก็ ชุดแม่หมูเพิ่นมาจากไปกอเขา
ไปก่อเขาซอยเพิ่นมาหัวกระเลียวนึงหัน
เออ กลับมาจากทำงานแล้วก็ไปต่อกอเขาต่อ
กำลังหากุญแจล็อกล็อก
คัดให้เขาหลายบ่
รั่วอยู่ มีกุญแจบ่
กุญแจ
กุญแจล็อกมันน่ะฮะมีบ่
น้ำพ่อเด้ แก้แบบไหน
กุญแจล็อกบ้านน่ะนะ
มีของเจเอาน้ำลุงไอ้นี่ก็ได้มีอยู่
โอ้เพราะว่าจะไปล็อกไว้เพราะว่าแม่นประตู
อืม ล็อกไว้มาประตูอืมอืมอืมเพิ่นจะไปล็อกประตูไว้ตาเขาไว้
นั่น ตัดเขาไว้
อ่า
ได้เขาหลายเด้
เพราะว่าเหลือผู้เดียว
อ่า
หมดหมดบ้านผู้เดียว
อ่าสวัสดีครับเจลอตเตอรี่สวัสดียามเย็น
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ดีค่ะ
ป้าดสะอ่อนสุดสะอ่อนกิบนะท่านผู้ชมเนาะ
ฮะ หัวแต่เขาเฮี้ยนนี่
เออ
เจ๊ละเหลี่ยมไปหมดเนาะ
เออ
พอดีมันโทรมา
ชุดนี้ไหม
ฮะ
ป้าด
เดรดเรียม
เดดเลี่ยม
เรดชุดเรด
จะใส่ไปยังสารมันมันง่ายแม่แม่หมูเขาคนอ้วนมันก็ง่าย
ค่ะ มื้อนี้สาธุอย่าตกเด้อฝน
ฮะ
อ่า
เอ้ยพุ่นน่ะ
บ่ตกดอกหมดฝนแล้ว
เบิดบ่มีดอก
เรียกตูนแม่หมูนะ
อ่า
แม่หมู
หมดบ้านเลี้ยงผู้
บ่ตกบ่ตก
เออเอาเห็นลูกค้ามาร้านเนี่ย
เดียว
ไหนล่ะ
<laughs> ไปเบิ่ง
แอดมินโจ้แม่ขายให้แน่
อ่า
ลูกเอายัง
เฮ็ดเมนูอย่างไรเจ้เม
มื้อนี้สิทอดปลาแต่ว่าไฟมันก็ติดซ่า
ไฟคือบ่เป็นใจ
เป็นใจอยุเพราะว่าถ้าติดแล้วคือโอเลยล่ะ
ก็เป็นยังกินสามทุ่มก็ได้เจ๊
อ่า
บอกให้ข้าวเดียวเพราะ
บ่เปล่าบ่เปล่า
บ่าวบ่าว
ว่าเขากินข้าวสวย
บ่าวเฒ่าหุงข้าวแล้ว ตาวินมาฮอดตาวินบอก อ่าบ่าวเฒ่าหุงข้าวหน่อยท่าน
เออเพิ่น
ได้เมนูอย่างไรตาวินสะดอก
เพิ่นจะเฮ็ดปลาลาดพริกปลาที่บ้าวเฒ่าว่ามันเป็นตะแซ่บมันล่ะ
พอดี อ่าปลาทับทิม
ใช่
ปลาทับทิมน้องทราย
อ่า
เออ
มีอยู่สามตัวหรือสี่ตัว
เออเพิ่นว่าอร่อยแน่ว่าซั่นเพิ่นว่า
<laughs> สิให้แม่บุญมาเฮ็ด
เออ
ให้พี่บุญมาเฮ็ดเพิ่นไปซื้อเครื่องอยู่
เพิ่นจะว่าไอ้
ฮะ
อ่าปลาราดพริก เออ เป็นไงเจมื้อนี่สดใสบ่มื้อนี่
กะจังสิล่ะมันก็ฮ้อนแน่
อืม ว่าแน่อยืนบ่
ค่ะ
แต่ว่าเบิ่งอาการแล้วนี่เป็นสีจ่อยๆจังหน่อยอยู่เด้
อืม อืม
<laughs> บ่แม่จอยแม่จอยเจ๊ก็คือเก่า
อ่าท่านผู้ชมวันนี้เมนูปลาราดพริก
ปลาลัดพริกไว้ได้เริ่มเอาปลาไม่เห็น เบิ่งเดี๋ยวถ้าเบิ่งตอนแล้ว
บ่า บ่าวเฒ่าหุงข้าวแล้ว
เบียน
อ่าเอานี่ท่านผู้ชมงวดที่ผ่านมา
อุ้ยแม่หมู
เอา อีหยังล่ะแม่หมู
สตอริโอคอย
เอออีหยังล่ะคือจะ
เอาคือสิพัน
อ่า ฮักบ่
มันเป็นอีหยังล่ะว่าเป็นหยังเวทหยอกแม่หมู
เจ๊
อ๋อ
โอ้คน
อ่า
สตอริโอมันต่ำ
อืม
คนตกใหญ่เบิด
เอา
เพราะว่าคนก็
เออ
เอฟซีอยากหัวเลยเหรออย่าไปจับ
เออ
โอ้ยจับแน่
เอฟซีสิรูด
เออ
ให้บายก่อน
เออ
เออสตอริโอมันต่ำเห็นบอลสิติดหัวเบาเท่า
เอางวดที่ผ่านมาท่านผู้ชมนะครับผม เป็นเงาเบาเถามาทางพี่เอฟอ่าเอา
เออพอดีบ้านเรานั่งกันได้ค่ะ
นี่ ว่าเป็นนะครับ งวดที่ผ่านมาสามแปดตรงๆเน้นตัวไหนเด่นตัวไหนมาตัวนั้น
แม่หมูจะบัง
นะครับท่านผู้ชม เออเพื่อนเน้นให้ เน้นให้แค่สามคู่เท่านั้นนะครับ
แมนแมนค่ะ
เพื่อนทางย้ำคักว่าให้เบ้าเถาเอาลอตเตอรี่สามแปด นะครับมาสามแปด
แมน
เอาเพื่อนให้ตองวดตั้งแต่ตองวดแล้วนะเจนะ
ค่ะ
อ่านี่ นะครับท่านผู้ชมเพิ่นให้สองกับสี่มานะครับสองเจ็ดสองแปดสองเก้าหลักสี่คือสี่หกสี่เจ็ดสี่เก้า
ค่ะ ค่ะ จ้า
เน้นมาให้คือหลักสองคือสองเก้า
แมน
หลักสี่คือสี่เจ็ด
แมน
อ่าเพิ่นให้มาแล้วมาเจ
ให้มาล่ะเบ้าเฒ่าให้มาวังเจ๊สิเข้ามานี่ล่ะทั้งฮ้อนมื้อนี้มันฮ้อนอีหลีดิว่ามันหนาวดิ
อืม เพราะว่าบ่าวเฒ่าบอกให้เจเมื่อเช้านี่โทรหาเพิ่น
ค่ะ
หาได้มาเร็ว
แมน
นะครับหาได้ไปหา
แมน
ลอตเตอรี่ท่านผู้ชม
ค่ะ
นะครับถ้าให้มาซ่านี่มันจะหาบ่ได้มันหมดก่อน
หาบ่ได้ดิเบ้าเฒ่าอืม
เพิ่นให้ตัวใดมาเจ
ติดเก้าเบ้าเฒ่า
เก่ามา
แมน
เก่าคือมาเด่นเดี๋ยวน้อหลังๆมาเนี่ย
เพิ่นเพิ่นก็จับคู่มาคือเก่าเพิ่นล่ะ
อ่า
อืม
คุณนะเจแล้วจดจดไว้ปะ
จดไว้อยู่เพราะว่าเจ๊ลังเทียเจ๊ลืมอืมมันเป็นจังซี่ล่ะจังเทียลืม
ดีแล้วล่ะเจ๊จดไว้แล้ว
อ่า ดีแล้วเจ
ไว้ท้องไว้ท้อง
จดไว้ดีแล้ว แม่นค่ะ
เออ
ท้องเขาบ้านใครดีเป็นไว้ท้องวะนี่แหม่
จดไว้บัดเวลา
เออ
ขึ้นจะฮ้อนก็ฮ้อน
ไว้
เออ
เออเอาต้องกระท่อง
เก้าเอา
หึ
เพิ่นให้ ให้เก้ามา
แม่น
เก้าไดนะเจ
เก้าศูนย์เก้าหนึ่งเก้าเจ็ดเบาเท่า
เก้าศูนย์เก้าหนึ่งเก้าเจ็ด
แต่ว่า
เออ
มีตัวกันอยู่คู่หนึ่ง
อืม
เก้าห้า กัน
หลักเก้าเพิ่นหลักเก้าเพิ่นก็จับให้สี่คู่บ่
ให้ซ้ำสี่คู่ตัว
ก็จะเป็นเด่นเด่นสองเด่นสี่เด่นเก้าแล้วเพิ่นเน้นมาตัวใดเด่น
เพิ่นว่า แม่น แต่ว่าเก้านี่เพิ่นเดนมาให้บ่าวเฒ่าจับจองสลากกินแบ่งไว้เก้าเจ็ด
เอาแต่ตรงที่กับได้มาแท้ละมื้อนี้
แล้วแล้ว
แต่ว่าเบาเท่าแปลแต่เจ็ดเก้าเก้าเจ็ดได้คู่เดียว
บัดนี้เพิ่นก็เลยว่าเจลอตเตอรี่แถมตัวกันไปให้นำแน่เพราะว่าเพิ่นคำนวณนู่นนี่นั่นแล้วเพิ่นก็เลยว่า
อืม
เก้าหากันไว้ในเด้อ
คือเก้านี่หอยเก้าหาไว้นำ
แม่น
ถ้าเก้าศูนย์เก้าหนึ่งเก้าเจ็ด ที่เพิ่นเน้นคักๆคือเก้าเจ็ด
แม่น
เพิ่นให้กันเก้าหาไว้นำ
เพิ่นทั้งบอกบ่าวเฒ่าจองลอตเตอรี่อยู่
เอา และสองสี่เก้านี่เพิ่นเด่นตัวใดแน่
มีมีสองมีสี่มีเก้าบ่
เออ
ตัวเด่นคือสองรองคือเก้า
อ่า สองกับเก้า
แม่น
สองกับเก้าเด่นซ้ำกันหรือจังไหนหรือร่อง
บ่แล้วเด่นที่สองกันแล้ว
อ่า
ร่องเก้า
เด่นที่สอง เอาท่านผู้ชมนะครับเพิ่นก็ยังเด่นสองมา
เด่นคือเก่าแต่ว่าร่องเก่า
เก้าเพิ่นจะบ่เด่นบ่เพิ่นก็ให้มาสี่คู่
จังหวะ
อืม เอาเดี๋ยวบ่าวเฒ่าเขียนให้ท่านผู้ชมนะครับ อันนี้งวดที่ผ่านมานะครับงวดที่ผ่านมาสามแปดตรงๆ นะครับ เดี๋ยวบ่าวเฒ่าเขียนให้มืดเนี่ย เอา
แต่ตัวริโอก็สิเกียบล่มมั้งนึง แม่หมูดึง
บ่ได้ดึงจองซื้อ
อืม เออ เอานะครับ เอาเดี๋ยวบ่าวเฒ่าเขียนให้ก่อนท่านผู้ชมเอาบ่าวเฒ่าเขียนให้แล้วท่านผู้ชมนะครับอันนี้งวดที่ผ่านมานะครับเพิ่นเน้นตัวใด นะครับมาตัวนั้นสามแปดนะครับ เออเพิ่นบอกให้หยิบจับลอตเตอรี่ก็มาล่างสามแปดตรงๆ นะครับ เอานี่นะครับสรุปมาให้แล้ว นะครับบอต้องรอถึงไกลมือ นะครับเพิ่นลงให้ก่อนเพื่อได้ไปหาหยิบจับ ลอตเตอรี่นะครับฉลากกินแบ่ง นะครับเพิ่นให้เก้ามา
ค่ะ
เด่นค่ะคือเด่นสองท่านผู้ชมรองเก้า
ค่ะ ค่ะ
นะครับหลักเก้าเก้าศูนย์เก้าหนึ่งเก้าเจ็ดเก้าห้าเพิ่นให้วงมาที่
เก้าเจ็ด
เก้าเจ็ดนะครับเน้นให้หาลอตเตอรี่เก้าเจ็ด
ค่ะ
สามคู่เหมือนเดิมนะครับงวดที่แล้วเพิ่นกระวงให้สามคู่
ค่ะ ค่ะ
สามหลักหลักสองแต่ว่าเน้นๆคือหลักสอง
ค่ะ
เพิ่นมั่นใจว่าสอง
ค่ะ
สองเดิน
ค่ะ
นะครับให้หาลอตเตอรี่สองเก้าถ้าหลักสี่ หลักสี่คือสี่เจ็ด
สี่เจ็ด
หลักเก้าคือเก้าเจ็ดอ่าแต่ว่าเพิ่นมีตกกันเก้านี่คือเก้าหาให้นำผมว่าเพิ่นจะเน้นสองกับเก้าด้วยเจเนี่ยเจอาจจะนะครับ
เก้า เมนค่ะ ก็เป็นไปได้ค่ะเบาเท่าอาจจะมาเสมอภาคกันก็ได้แต่ว่ามันหังมาจังสีเดียวค่ะนะ
อืม อืม มาอย่างสี่ท่านผู้ชมหลักเก้าเพิ่นให้สี่คู่ นะครับเป็นชุดบนล่างนะครับ งวดที่ผ่านมากับมา มาล่างตรงๆนะครับมาล่างตรงๆเดี๋ยวเขียนให้ก่อน นะครับ เอาอันของเก่าออกเลยครับ อืมแม่หมูเพิ่นกับ
ตอดเข้ามา
ตอดเข้ามาอยู่ท่านผู้ชม เออเอา
เอาขอยัน เอฟ ซี บ่ฮู้เนาะ
อืม
อืม
เอานะครับ นี่ละแคปหน้าจอได้มาแล้วท่านผู้ชม อ่า เจ้เพิ่นกับจังสิละ
ก็จำจะได้จดไว้บ่เบาเท่านั่นเดียเจก็ลืมเออตอนตอนเขาโทรมาปุ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บนี่เจต้องจดปุ๊บปั๊บปั๊บไปโลด
เออ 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 ถ้าถ้าบ่จดนี่มันหลงมันลืม
แต่ปานนั้นก็ลืม
อ่า
อ่า เอ้ย
มักแต่กิบ
มาทานอื่นแค่จำดีนะเนาะ
มักแต่กิบมักแต่กิบกับสุดแล้วมื้อนี้ไฟเจกับบ่ติดท่านผู้ชม
สนอก
จะได้ทอด
นิดหน่อย
จะได้ทอดบ่ล่ะเจ
ๆได้ค่ะ เพราะว่าตัวนี้ใช้
เจเราจะทอดปลา
ข้าวเดียว
เย็นนี้ปลาทับทิม
ทับทิมโตสีเหลืองๆนั่น
ราดพริก
ราดพริก
บ่าวเฒ่า
ที่ให้แม่บุญมาเฮ็ด
บ่าวเฒ่าหุงเขาวแล้ว อืม
ค่ะ
มักแต่สุดกับกิบแล้วมื้อนี้
ลูกก็ว่าอีแม่ตีเอ้ยแม่แม่แม่ตีเลิศแล้วว่าสั่นโอ้ยลูกเอ้ยสนอก
อ่า อ่า
ลูกก็หังใส่ใหญ่อยู่
อืม เอาคือส่งเฝ้าจะไปใส่
บ่แนวนี้สิเด้
ไฟนี่บ่ควบคุมไฟ
ควบคุมไฟ
คือจังสิแล่นอยู่ตลอดเวลา
เออ
บ่
เนาะ
ให้ว่าบาปเจ๊เจ๊เข้าบ้านเลยเจ๊บ่ออกบ้าน
เออ เออ
เห็นว่าจังสิก็เป็นกุลสตรีอยู่เนาะ
จังแล้วเห็น
เออ
เออ
คือจังจอนสินจะแล่นอยู่เรื่อยนี่
อืม อืม พักตั้งเมื่อคืนมันนะเจ๊
หากเป็นเรื่องเดี๋ยวทีมได้
อืม
ผักแซ่บผักน้อยโอ้ยอย่าทิ่มได้บาเฒ่าแล้วกินดี
เว้ยมันข้างขึ้นเนาะ
ถ้าเหี่ยวแล้วก็บ่ไหวเด้อท่านผู้ชม
ปากคือมิตรว่าเบาเท่ามากอีกล่ะเบ้าบาปเนาะเบ้าเท่า
เออ เออ
ก็ทอดปลาแดกบ้าวเฒ่ากะมากอืม กินจนจะออกเลี้ยงเขาตำแก้วบ้าวเฒ่ากะมาก
อันนี้ว่าเอาแล้ว เจ้าทิม
เหี่ยว
มันกับผู้กินผู้เดียวเล่านึงเนาะเขาก็กินนึง
ผักก็บ่มีคนกินน้ำส้มก็มีแต่บ่าวเฒ่ากิน เออเข้าเจ้า
แต่เบาเท่ามากติ
เข้าเจ้าเข้าเจ้าหลบว่าอันน่ะเออ
เนี่ยนี่กินแตะหมู
เออ เอฟ ซี ก็หังว่าอยู่ที่เจ
ฮะ
เอาที่ปิด อ่า แมสคือไปใส่ตะกล่องแขนไว้แท้ เออ
ย่ำออกย่ำออกไปขาย
เป็นใจให้แขน
เออย่าบอกไปขายลอตเตอรี่
ย่ำออกไปขายเจ๊กะเจ๊ขาดบ่ได้มันชิ้น
อืม
อ่าออกไปคือใส่เลย
อ่ะเอาท่านผู้ชม
ข้างหน้าตัว
แคปหน้าจอนะครับเนาะ จากนครพนมนะครับ สรุปให้แล้วครับ โค้งสุดท้ายแล้วล่ะนะครับ เพิ่นให้ก่อนนะครับบ่ต้องรอไกลมือเพิ่นว่า นะครับ เลขวิ่งเลขเด่นเพิ่น สองสี่เก้า นะครับ เน้นที่สองร่องเก้าบ่แน่เพิ่นก็จะเน้นทั้งสองตัวนี่ละ
ค่ะ
หลักสอง สองเจ็ด สองแปด สองเก้าวงกลมให้ที่สองเก้าหลักสี่ สี่หก สี่เจ็ด สี่เก้าวงกลมให้ที่สี่เจ็ด นะครับ หลักเก้า เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าเจ็ด กันเก้าห้าวงกลมให้ที่เก้าเจ็ดนะครับสามคู่นี้นะครับ เพิ่นเน้นให้หาให้หยิบจับลอตเตอรี่ไว้เลย งวดที่ผ่านมาสามแปดตรงๆ แคปหน้าจอ
นี่แม่หมู
เอานะครับ ขอบคุณเจลอตเตอรี่
จ้
ค่ะขอบคุณ
ขอบ
า
ค่ะเจ๊
คุณจากนครพนมเด้อนะครับอ่าเอาท่านผู้ชมพอกันคลิปหน้า
จ้า
สวัสดีครับ